สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับพี่อูในเกม Survival ครับนะครับท่านนะครับวันนี้ก็จะมาสร้างตามคำขอก็คือเมืองมินิ ดูก่อนว่าน้องๆคอมเมนต์อะไรมาบ้างนะฮะโอ้คนนี้บอกว่า ทำไมพี่อู๊ดไม่เล่นเกม GTA V แล้วครับโอ้โห เอาไว้ รอบหน้าแล้วกัน <laughs> ยังไม่เก่งครับยังไม่เก่งครับ คนนี้บอกว่าพี่อู๊ดสร้างสะพานโอ้โหเอ้ยสร้างสะพาน นึกก่อนนึกก่อนติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกโอเค สร้างถนนให้หน่อยสร้างไปแล้วนะครับถนนนะ สร้างทางรถไฟหน่อยครับช่วยกันดัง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  <laughs> สร้างสะพานข้ามแม่น้ำแล้วก็ไฟจราจรให้ดูหน่อยครับพี่เอ๋ย สะพานเฮ้ยน่าสนน่าสน ว้าวจะ1 ชั่วโมงละมาทันพี่อู๊ดสร้างรถบัสรับส่งผู้โดยสารครับ โอเคส่วนใหญ่ก็ ที่หลักๆคือให้สร้างสะพานนะครับนี่สร้างสะพานข้ามแม่น้ำโอเค ไปกันเลย เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับไป อันนี้คือเมืองมินิที่เราสร้างเมื่อรอบที่แล้วนะท่านผู้ชมฮะครั้งนี้เราจะมาสร้างสะพานตามที่น้องๆเรียกร้องก็แล้วกัน อุ้ยสะพานมันก็ต้องมีแม่น้ำสิใช่ไหม เฮ้ยแม่น้ำอยู่แถวไหนดีตรงนี้เลยไหมติดกับทะเลด้วยน้ำไหลลงไปในทะเลเลย เป็นแม่น้ำสายหลักที่หล่อเลี้ยงเมืองนี้ ทำแม่น้ำก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่ โอเค ให้มันไปไกลๆก่อน แม่น้ำคูคลองอันนี้ถือว่าเป็นแม่น้ำเพราะว่ามัน กว้างพอสมควร แต่ถ้าเป็นคูเป็นคลองก็จะ ใช้บล็อกเดียว2บล็อกก็เป็นแม่น้ำก็แล้วกันดีไหมดีปะ หรือ3บล็อกดีวะ สะพานโอ้โหหญ้าขึ้นเลยท่านผู้ชมฮะ โอ้หญ้าขึ้นเลย เห็นป่ะเห็นป่ะ ปึ๊บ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  อ่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเทน้ำลงไปก่อน น้ำอุ้ย ถัง อยู่ไหนวะ เฮ้ย ลืม อยู่นี่นี่เองนึกว่าหายไปซะแล้ว ถังแทนอะไรดี เดี๋ยวเราจะเทน้ำนะ เชื่อมกับทะเล แม่น้ำนี้ไหลลงสู่ทะเล เห็นไหม ฟึบฟึบ เสียงมันเพราะเหลือเกินน้ำกระแทกดิน โอเคให้มันเป็น แบบไหลวนกันแล้วกันนะท่านผู้ชมนะให้มันดูเคลื่อนไหวหน่อยโอเคต่อไปเดี๋ยวเราจะมาสร้างสะพานกัน ข้ามแม่น้ำสายนี้นะอันนี้คือแม่น้ำอะไรอะ แม่น้ำเจ้าพระยาได้ไหม ไม่รู้เหมือนกันไป อันดับแรกเราต้องไปทำ โมเดลก่อน ไปเลย ตามมาครับท่านผู้ชม อยู่ไหนอยู่ตรงนี้เองที่เราสร้าง เป็นโมเดลขนาดใหญ่นะแล้วก็ย่อเป็นขนาดเล็กก็แล้วกัน อันดับแรกต้อง เดี๋ยวก่อนนะฮะท่านผู้ชม ปึ๊บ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 ของมันจะหายเปล่าถ้าเราเอาออกมันจะหายไหมดูก่อน เช็คดูก่อนนะฮะที่เราสร้างไว้ มันยังอยู่ไหม มีแค่นี้เหรอโอเคก็มีเท่านี้นะ ใช่ไหม ฮะ ถ้าเราโยนออกมันจะหายไหม ไม่น่าหายนะ สมมุตินะ เช็คดูก่อนโอ้ยังมีนะไม่เป็นไร อันนี้คือการทำสะพาน ปึ๊บ ปึ๊บ <laughs> บางคนงงมันทำอะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ยทำสะพานครับ กดบิวครับ เออดูสิเข้าไหม โอเคเข้าแล้ว เสร็จแล้ว ขอบสะพาน <laughs> ขอบสะพานใช้อะไรใช้เหล็กก็ได้นะฮะ เหล็กนี้ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง 3 4 5 6 7 8 9 10นะ10คูณอะไรดีขอบสะพาน3ได้ไหม อันนี้คือการสร้างสดๆเลยนะฮะตามที่ผู้ชมร้องขอมาถ้าใครอยากให้สร้างอะไรก็เม้นมา พี่อู๋ก็จะทำแบบสดๆเลยไม่ต้องเสียเวลาคิดอะไรให้เสียเวลานะ แล้วเราไงต่อวะ ใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บ ทำสดๆร้อนๆอันนี้เป็นสะพาน ใช่ป่ะวะ ได้ไหม มันก็ได้นะ ได้แล้วได้แล้วโอเคอันนี้เป็นสะพานแล้วกันปึ๊บดัน ชิดขอบไปเลยแล้วกดบิว ปุ๊บมาแล้วโอเค บางคนงงมันเป็นขอบสะพานยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะฮะต่อไป เสริมให้นิดหนึ่งเพื่อให้เมืองเป็นเมืองยิ่งขึ้นก็คือการสร้างต้นไม้หน่อย ต้นไม้สีอะไรดี น้ำตาลนี่ไหม แล้วก็สีเขียว นะครับต้นไม้นะ ต้นไม้เอาแบบไหนดีฮะท่านผู้ชม5ใช่ไหมประมาณนี้ ขอนะ2 3 4 5 5บล็อกแล้วกัน นี่ สร้างแบบง่ายๆนะไม่ต้องคิดอะไรให้ยุ่งยาก ต้นไม้ เป็นแฉกๆเลยนะฮะท่านผู้ชม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เห็นไหมง่ายไหม นี่เสร็จแล้วต้นไม้โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ ทุบก่อน ปุ๊บ เสร็จแล้วกด build ได้เลยกด build ปุ๊บมาแล้วอ่ะเราไปที่เมืองของเราดีกว่าตอนนี้ได้สะพานนะแล้วก็ได้ต้นไม้ ตามคำเรียกร้องของแถมคือต้นไม้ ที่น้องๆขอมาก็คือสะพานโอ้ เราทำสะพานก่อน สะพานข้ามแม่น้ำนะท่านผู้ชมโอเค ปึ๊บนี่ สะพานข้ามแม่น้ำ นี่โอ้ my god อะไรเนี่ยนะฮะแล้วก็ เราก็จะทำทาง เชื่อมไปเรื่อยๆนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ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 อ้าว นี่ได้แล้วนะฮะ อ่ะเราจะทำสะพาน ขอบสะพานก่อน ท่านผู้ชม นี่ เอาให้ตรงๆนี่ขอบสะพานเห็นไหม เฮ้ยนี้ได้ป่ะเนี่ย ได้ โอ้ my god สะพาน โอ้สะพานข้ามแม่น้ำเห็นไหมมีรถวิ่งด้วยไอ้รถคันแดงวิ่งก่อนนี่ ไปรถคันขาวอยู่ไหนวะ โอเค นี่โอ้สะพานข้ามแม่น้ำท่านผู้ชมฮะสวยไหมสวยไหมต่อไป สิ่งที่แถมมาก็คือต้นไม้หน่อยนะฮะเมืองจะได้ดูเป็นเมืองหน่อย ต้นไม้ข้างทาง นี่ เว้นระยะให้มันสวยๆหน่อยเห็นไหมมีต้นไม้ด้วยต้นไม้ข้างทาง โอ้ my god โอ้สวยเหลือเกินโอ้โหสะพานข้ามแม่น้ำนะท่านผู้ชม เมืองเริ่มจะเป็นเมืองแล้วนะ มีต้นไม้ปลูกข้างทางเพื่อความร่มรื่นแล้วก็ความสวยงามของเมืองเมืองนี้ โอ้โห อะไรเนี่ยเริ่มสวยขึ้นเริ่มสวยขึ้นไหมสะพานข้ามแม่น้ำโอ้ยสวยสวยฮะ มันน่าจะมีต้นไม้แถวปลูกตามบ้านบ้างนะอุ๊ย โทษไม่น่าเลยเราสะพานอยู่ป่ะ ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม ไม่ใช่กำแพงไม่ใช่สะพานพูดผิด รั้วนะอันนี้คือรั้วใช่ไหม ใส่ไงวะ ผิดเว้ย ผิดเว้ยต้องใส่ด้านใน แบบนี้ถูกต้อง นะฮะ ก็ ปลูกต้นไม้ตามบ้าน ปึ๊บ นี่ให้มัน ดูร่มรื่นสวยงามหน่อยแบบนี้แล้วกันฮะให้มันหลากหลายหน่อยเห็นไหมฮะท่านผู้ชม มีสะพานข้ามแม่น้ำ มีต้นไม้ด้วย เริ่มจะสวยเริ่มจะสวยเดี๋ยวตรงนี้เราก็น่าจะมีทางเลาะริมแม่น้ำไปเรื่อยๆ อีกใช่ไหม ตรงนี้น่าจะเป็นสามแยกนะท่านผู้ชมฮะ อันนี้ไม่ใช่คลองนะแต่ว่าเป็น ถนนเลาะแม่น้ำไปเรื่อยๆแล้วกัน ฮะ ปึ๊บปึ๊บ นะน้องๆขอมาได้เลย เม้นมาได้เม้นมาได้จะได้ จัดให้โอ้ นี่ถนนนะถนนก็น่าจะมีแบบ ต้นไม้ปลูกอีกนะฮะห่างกันประมาณนี้ จะได้ดูสวยงามหน่อย ประมาณนี้แล้วกัน นี่เห็นไหม เริ่มสวยเริ่มสวยเป็นเมืองสวยนะท่านผู้ชมฮะ นี่ฮะสะพานข้ามแม่น้ำมุมไหนดีเป็นปก มุมนี้ได้ไหม ปกอะได้ป่ะได้ป่ะสะพานข้ามแม่น้ำโอเคมุมนี้ดีกว่าโอเคนะ วันนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้ก่อนน้องๆอยากให้พี่อู๊ดสร้างอะไรที่เป็นแบบมินิหรือว่าแบบ จำลองเล็กๆนะฮะก็ คอมเมนต์มาได้นะใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ